สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer ดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาเยี่ยมชมตัวละครตัวใหม่นะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมอยากจะได้มากๆในทีมนะครับผมเพราะว่าอย่างแรกเลยเขาอยู่สายวารีนะครับผมอย่างที่สองเลยเขาเป็นพี่สาวของตัวละครที่ผมเล่นอยู่ณตอนนี้นะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้ก็มีชื่อว่าคานาเอะโคโจนั่นเองนะครับผมเป็นพี่สาวของตัวละครชิโนบุจังนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมผมดูจากทรงแล้วนะครับน่าจะเป็นสาย damage อยู่แล้วแหละแต่ skill อะไรต่างๆผมยังไม่อ่านนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปสรุปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาดู skill ก่อนว่าเขาทำอะไรได้บ้างละกันคร่าวๆนะครับรวมถึงกิจกรรมตรงนี้มีอะไรใหม่มาบ้างละกันนะครับผมซึ่งท่าทางของเขานะครับผมก็เท่มากเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ต่างอะไรกับน้องสาวเขาเลยนะครับผมท่ายงท่ายืนอะไรต่างๆนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกเขาเป็นอดีตเสาหลักบุปผาด้วยนะครับผมคนนี้เนาะโอเคซึ่งเดี๋ยวเรามาดูซิว่า skill ของเขาจะสวยสดงดงามเท่าหน้าตาของเขาหรือเปล่าโอเคมาครับผมเริ่มเกมมาครับผมเริ่มฟันมาปุ๊บปุ๊บเป็นการปล่อยบวกดอกบวกอะไรวะเนี่ยมันแล้วก็สร้างโล่มาด้วยเหรอผมไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวต้องรอโดนโจมตีก่อนว่าโล่เขาจะกัน damage ได้หรือเปล่านะฮะมา โอเคครับผมไอ้โล่เขาสวยมากเลยอะประยุกต์สวยมากอันนี้คือชอบแบบโดยรวมโล่เขาเป็นการดูดเลือดได้ด้วยเหรอเมื่อกี้โคตรเท่และ skill ultimate ของเขามีการกระตุกเล็กน้อยนะครับผมโอ้โหและเป็นการขึ้นดอกบัวมา แล้วก็ทำให้เป้าหมายติด debuff สีแดงๆอยู่นะตอนนี้นะครับผมนี่เลยนะจ๊ะเห็นปะโอเคแล้วดูซิว่าจะเป็นการทำ damage ไหมเออมันก็ไม่ทำ damage นะมันก็เป็นการดูดเลือดนะเนี่ยทุกคนทำไปเล่นไปนะครับแล้วก็ skill ซ้ำไปอีกหนึ่งรอบด้วยกันนะครับปล่อย debuff ไปกันก่อน โอเค debuff ใหม่อีกแล้วนะครับผมตัวละคร SP ก็ต้องมี debuff ใหม่เช่นเดิมเช่นดีเช่นเคยนะครับตอนนี้ก็เหมือนมีโล่ด้วยแล้วก็เป็นการดูดเลือดด้วยนะครับผมเอออะไรประมาณนั้น คือถ้าอ๋อถ้าเราเป็นการ trigger หนึ่งรอบก็จะมีสร้างโล่มาอ๋อเข้าใจแล้วครับทุกคนก็เป็นการที่เราออกไปตีหนึ่งครั้งนะครับผมจะได้โล่มาและโล่นั้นจะเป็นการดูดเลือดนะครับผมเอ้ยเป็นการเด้งเลือดเออดูครับผมปุ๊บเห็นปะเด้งเลือดแล้วแล้วโล่ก็จะหายไปนะครับผมเห็นไหมแต่เราขออนุญาตรอดูก่อนแล้วกันนะครับผมว่าพอเขามีหลอดม่วงๆเต็มเนี่ยเขาจะทำอะไรได้บ้างหรือเปล่านะครับผมและตัวละครตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเป็นแห่งความเร็วแน่ๆนะครับผมพอๆกับน้องมันนั่นแหละดูจากทรงแล้วน่าจะเน้นความเร็วเป็นหลักนะฮะแล้วก็สับสับเป้าหมายให้ตายให้เบิร์ดนะฮะโอเค ปึบปึบปึบโดยสักรอบครับผม ฮึบสับไปหนึ่งทีแล้วก็สร้างโล่มาแล้วฝั่งข้ามตีมาแล้วก็เด้งเลือด <laughs> แล้วก็สร้างโล่อีกต่างหากเออนี่น่าสนใจว่ะปั่นดีนะฮะก็เก่งมากๆเลยในการตีธรรมดาแข่งกันอ่ะเออในช่วงตีธรรมดาผมน่าจะเป็นตัวละครที่นั่นคันแบบใน turn หนึ่งเลยนะครับผมโอเคหลอดม่วงเขาเต็มมาแล้วทำอะไรได้เนี่ยไหนทำอะไรได้ดูเซไอ้หนุ่ม เป็นการสับเหมือนเดิมแหละแล้วก็สร้างโล่เหมือนเดิมนะครับไม่ค่อยมีอะไรนะก็ไม่ค่อยมีลูกเล่นมากมายแต่โล่เอ้ยโล่อยู่นานสอง turn เหรอเมื่อกี้ โอเคครับเราต้องไปศึกษากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับผมว่า skill ทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราขอแยกแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมอันนี้เราให้มาดูแบบท่าทางสกง skill ของเขากันก่อนแล้วกันนะครับผม แต่ที่รู้ๆเนี่ยมี stun แล้วตอนนี้หนึ่งที <laughs> โอเคครับเพราะเดี๋ยวกลัวยาวไปนะครับผมก็อย่าลืมรับห้าสิบเพชรนะครับรวมถึงตัวละครใหม่มาก็ต้องมีระบบสุ่มมาเองนะครับซึ่งระบบการสุ่มอันนี้นะครับผมมันก็จะเป็นการแข่งกันเหมือนเดิมนะครับดูที่มุมขวาบนได้นะจ๊ะนี่เลยถ้าใครชนะนะครับผมทำรางวัลได้เยอะก็ได้รับตรงนี้ไปเลยนะครับผมนี่นะฮะของดีๆทั้งนั้นนะครับผม อย่างต่อไปเลยนะครับผมก็จะเป็นการสุ่ม เหมือนเดิมแต่การสุ่มครั้งนี้จะเอาตัวละคร เอส พี เข้ามาในตู้ เอส เอส อาร์ แล้วนะครับก็ถือว่าดีมากๆทำให้แบบว่าสายฟรีได้ตัวละคร เอส พี ได้ง่ายขึ้นนะครับผมอันนี้อย่างที่บอกไปเลยนะครับอย่างต่อไปนะครับผมที่ผมจะพูดถึงนะครับผมก็คือกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับก็อย่าลืมมาตีครบละกันนะครับเพื่อแลกอสูรนะครับผมเศษอสูรตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่การันตีอสูรเลยนะครับผมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการันตีอสูร เอส เอส อาร์ นะครับทุกคนนะโอเคและรวมถึงนะครับสายฟรีอย่างเรานะครับผมก็อย่าลืมมารับ เพชรตรงนี้นะครับผมสำหรับพวกสายเติมที่เขาสุ่มหาตัวละครไปนะครับก็สามารถมารับเพชรตรงนี้ได้นะครับผมสำหรับตัวละครคานาเอะนะฮะโอเคกดรับไปเลยครับซึ่งตัวนี้ก็ได้เพชรเยอะพอสมควรนะครับผมก็อย่าลืมมากดรับกันได้นะจ๊ะเห็นไหมประมาณนี้ละกันเนาะซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับผมมาชี้แจงระบบสกง skill อะไรคร่าวๆกันก่อนแล้วค่อยไปดูกันอีกทีนึงว่าเขาเนี่ยจะน่าปั้นหรือเปล่าแล้วก็จะโหดมากน้อยแค่เพียงใดนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอวันนี้เพียงนี้แหละนะครับบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.